ธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับออกแคมเปญส่งท้ายปีนะครับด้วยเงินฝากประจำพิเศษ 7 เดือนนะครับให้อัตราดอกเบี้ย 2.05% ต่อปีนะครับรับอัตราดอกเบี้ยทุกเดือนนะครับตัวจริงเรื่องการฝากต้องธนาคารเกียรตินาคินภัทรเดี๋ยวเรามาดูแคมเปญนี้กันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เงินฝากประจำพิเศษ 7 เดือนรับอัตราดอกเบี้ยรายเดือนทุกเดือนนะครับเริ่มต้นการฝากเพียง 100,000 บาทนะครับรับดอกเบี้ยไปเลย 2.05% ต่อปี เงื่อนไขเงินฝากประจำพิเศษ 7 เดือนอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.05% ต่อปีนะครับ 1. เป็นบัญชีเงินฝากประจำนะครับประเภทสมุดคู่ฝาก 2. เฉพาะลูกค้าประเภทบุคคลธรรมดาเท่านั้น 3. จำนวนเงินเปิดบัญชีครั้งแรกขั้นต่ำ 100,000 บาทสำหรับการฝากครั้งต่อไปจะต้องฝากจำนวนไม่น้อยกว่า 100,000 ต่อรายการนะครับและยอดเงินฝากในบัญชีสูงสุดต้องไม่เกิน 300 ล้านบาท กรณีถอนเงินก่อนครบกำหนดจะต้องถอนเต็มจำนวนของยอดเงินฝากแต่ละรายการโดยมีเงื่อนไขดังนี้ระยะเวลาการฝากไม่ถึง 3 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากธนาคารจะไม่จ่ายอัตราดอกเบี้ย ระยะเวลาการฝากตั้งแต่ 3 เดือนขึ้นไปนับจากวันที่ฝากแต่ยังไม่ครบนะครับยังไม่ถึงวันครบกำหนดธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์ทั่วไปณวันฝาก ธนาคารจ่ายดอกเบี้ยรายเดือนทั้งนี้ลูกค้าจะต้องมีบัญชีออมทรัพย์หรือบัญชีกระแสรายวันของธนาคารเพื่อรับโอนดอกเบี้ยที่เกิดขึ้น เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากธนาคารจะทำการฝากต่อโดยอัตโนมัติให้ในระยะเวลาการฝาก 6 เดือนโดยได้รับอัตราดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยปกติที่ธนาคารประกาศณขณะนั้น 6. ในกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขผลิตภัณฑ์หรือการให้บริการที่มีผลกระทบต่อการใช้บริการของลูกค้าธนาคารจะมีการสื่อสารหรือแจ้งข้อมูลอันเป็นสาระสำคัญ ให้ทุกท่านนะครับได้ทราบล่วงหน้าอย่างน้อยๆนะครับไม่น้อยกว่า 30 วันนั่นเองนะครับแคมเปญนี้นะครับก็ถือว่าเป็นแคมเปญดีๆส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพราะนั้นใครสนใจนะครับลองไปเปิดบัญชีได้ที่ธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับนั่นเอง ก่อนจากกันไปนะครับเรามาทราบการอัปเดตนะครับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากกันหน่อยดีกว่านะครับเงินฝากออมทรัพย์นะครับตอนนี้อัตราดอกเบี้ย นะครับในแต่ละแคมเปญอยู่แบบนี้นะครับ KKP Saving Plus นะครับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่สูงสุด 0.5% ต่อปี KKP Smart Settlement นะครับสูงสุด 1.85% ต่อปี KKP Smart Grow นะครับสูงสุด 0.95% ต่อปี KKP Smart Bonus สูงสุด 0.95% ต่อปี KKP Smart Saving สูงสุด 0.9% ต่อปี KKP Start Saving นะครับสูงสุด 2% ต่อปี บัญชีเงินฝากพื้นฐานทั่วไปสูงสุด 0.5% ต่อปี KKP Savvy นะครับสูงสุด 1.8% ต่อปี Dry Safe นะครับ Dry Safe สูงสุด 3% ต่อปี แล้วก็ในส่วนของเงินฝากประจำทั่วไปนะครับ 3 เดือนอัตราดอกเบี้ยสูงสุด 1.5% ต่อปี 4 เดือนสูงสุด 1.5% ต่อปี 6 เดือนสูงสุด 1.65% ต่อปี 7 เดือนเงินฝากแบบประจำพิเศษนะครับสูงสุด 2% ต่อปี 9 เดือนสูงสุด 1.65% ต่อปี 12 เดือนสูงสุด 1.95% ต่อปี 13 เดือนแบบเงินฝากประจำพิเศษ 2.2% ต่อปี 13 เดือนแบบเงินฝากประจำออนไลน์ 2.2% ต่อปี 18 เดือนสูงสุด 2% นะครับ 24 เดือนสูงสุด 2.1% 36 เดือนสูงสุด 2.2% 48 เดือนนะครับสูงสุด 2.2% KKP ฟรี 55 up นะครับระยะเวลาการฝาก 12 เดือน สูงสุด 1.45% KKP ฟรี 55 up ระยะเวลาการฝาก 24 เดือน สูงสุด 1.5% ต่อปี KKP Tax Free ระยะเวลาการฝาก 24 เดือน สูงสุด 2.95% ต่อปี KKP Tax Free ระยะเวลาการฝาก 36 เดือน สูงสุด 3% ต่อปีนะครับ นี่คือรายละเอียดนะครับ การอัปเดตอัตราดอกเบี้ยนะครับของธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารเกียรตินาคินภัทรมาณที่นี้ด้วย สามารถโทรสอบถามข้อมูล KKP Contact Center นะครับ สอบถามข้อมูลข้อเสนอแนะร้องเรียนนะครับ ได้ที่เบอร์โทรศัพท์หรืออีเมลนะครับ โดยเบอร์โทรศัพท์ 02-165-555 นั่นเองนะครับระยะเวลาวันทำการจันทร์ถึงวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ 7 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานะครับระมัดระวังนะครับเกี่ยวกับพวกบัญชีม้าหรือแม้กระทั่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยนะ ช่วงนี้ระบาดหนักนะครับ ก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้าง นู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม